เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงมีเงินงอกเงยเร็วจัง เคล็ดลับอาจไม่ได้อยู่ที่การหาเงินเก่งอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเปลี่ยนเงินขี้เกียจที่นอนนิ่ง ๆ ในบัญชี ให้กลายเป็นเงินขยันที่ทำงานหาเงินให้เราได้อีกต่อต่างหาก วันนี้เรามี ห้า กฎทองของการลงทุนง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนเงินเก็บของคุณให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน กฎข้อแรกคือ รู้จักตัวเองก่อนลงทุน สำรวจความเสี่ยงที่คุณรับได้ เป้าหมายทางการเงินของคุณคืออะไร อยากเก็บเงินไปเที่ยวรอบโลก หรือวางแผนเกษียณสบายๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณเลือกประเภทการลงทุนที่เหมาะสมได้ ข้อ สอง กระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ลองแบ่งเงินไปลงทุนในหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ทองคำ การกระจายความเสี่ยงจะช่วยลดผลกระทบ หากการลงทุนบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง กฎข้อ สาม ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ การลงทุนแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging คือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมทุกเดือน ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลง วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะตลาดผิด และทำให้คุณซื้อสินทรัพย์ได้ในราคาเฉลี่ยที่ถูกลงในระยะยาว ข้อ สอง เรียนรู้และติดตามข่าวสาร โลกของการลงทุนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ศึกษาข้อมูลบริษัทที่คุณสนใจ ภาวะเศรษฐกิจ และข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง การมีความรู้จะช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น และข้อสุดท้าย ลงทุนระยะยาว การลงทุนไม่ใช่การรวยทางลัด มองเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ตลาดอาจมีขึ้นมีลง แต่ในระยะยาว สินทรัพย์ส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเติบโต ลองนึกภาพว่าคุณซื้อหุ้นของบริษัทที่คุณชื่นชอบทุกเดือน แม้ในช่วงที่ราคาหุ้นตก คุณก็ยังซื้อต่อไป พอเวลาผ่านไป หุ้นที่คุณสะสมไว้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ นี่แหละคือพลังของการลงทุนอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว จำไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนเลยอาจเป็นความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่กว่า ลองนำ ห้า กฎนี้ไปปรับใช้ แล้วคุณจะพบว่าเงินขี้เกียจของคุณก็สามารถกลายเป็นเงินขยัน สร้างความมั่งคั่งให้คุณได้ไม่ยากเลย